นั่งหลังพวงมาลัยครับท่านครับกำลังจะไปตลาดเคหะจอดรถแล้วนะครับจอดรถแล้วจอดรถแล้ว อ้าวดูบรรยากาศสวยๆตลอดเส้นทางมอเตอร์เวย์ครับผม ครับผมบุญรักษ์ของมิ่งนะครับ0818787089ดูต่อไปครับท่าน สวยงามครับช่วงเช้าสวยงามครับผม ขอสักคลิปไม่ได้ประมาทนะครับระมัดระวังอย่างดีเลย นี่ครับถึงแล้วทางที่จะแยกไป ขอนแก่นนะครับตรงไปเข้านครราชสีมา ครับ เอาละครับเป็นบรรยากาศสวยๆค่อยๆไป ไม่ประมาทนะครับมีสตินะรถก็วิ่งไปเรื่อยๆความสวยงามอีกสักครู่หนึ่งก็จะถึงตลาดเคหะนะครับพี่น้องครับ ตลาดถนนนี้ยังไม่ได้เปิดใช้เป็นทางการนะครับผม รถก็จะวิ่งสวนกันไปสวนกันมาเนาะเป็นมอเตอร์เวย์ ถ้าเปิดใช้เมื่อไหร่โอ้จะสะดวกสบายมากทางเส้นนี้ ตรงนี้เป็นจุดตัดนะครับที่จะแยกออกไปขอนแก่นเนาะ ถ้าเราตรงไปก็จะไปลงนู้นแหละหน้าโฮมโปร นะก็จะมีจุดที่จะลงนะครับ ตอนนี้ขึ้นสะพานแล้วครับพี่น้องครับสะพานข้าม บายพาสนะครับเป็นสะพานข้ามบายพาส ทางซ้ายก็กำลังทำเหมือนกับเป็นทางรถไฟเนาะ ดูนะครับโน้นสวยงามครับเมืองโคราช เมืองราชสีมา สวยๆงามๆครับท่านครับ เนี่ยตื่นเช้าจะได้เปรียบอย่างนี้ครับพี่น้องตื่นเช้าจะดีอย่างนี้แหละ ได้เห็นบรรยากาศสวยๆรถก็ไม่เยอะ ผมก็วิ่งไปช้าๆเก็บภาพสวยๆไป ตอนนี้จะลงแล้วนะครับ จะลงแล้วจะลงแล้วโผล่ปุ๊บไปก็จะถึงโฮมโปรนะครับ ก็จะไปถึงสามแยกปาก นะ จะได้ไปถึงไหนเนี่ย <laughs> ตอนนี้รถยังไม่เยอะครับไปได้เรื่อยๆครับ รถข้างหลังก็ไม่มี ไปได้เรื่อยๆนะพี่น้องนะเป็นการแนะนำเส้นทางนะครับ ตอนนี้จะเข้าเมืองโคราชแล้วเด้อพี่น้องเด้อ โค้งแล้วช้าๆนะไว้ประมาทมึงตายโหงนะมึง <laughs> ไม่ตายก็ต้องซ่อมรถนะมึง อย่าประมาทนะครับอย่าประมาท ประมาโทมัจจุโนปะทังความประมาทเป็นทางแห่งความตาย เราทำอะไรเราต้องมีสติ มีสัมปชัญญะนะถ่ายคลิปก็ต้องระวัง อย่าไปชนชาวบ้านเขา ชนเราต้องเสียตังค์อีกรถก็ไม่มีประกันชั้นหนึ่งด้วยตอนนี้ เจ๊งเลยแหละถ้าชนนะเนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้เข้า บายพาสแล้วนะครับพี่น้องครับเข้าบายพาสแล้ว บายพาสถ้าตรงไปโน้นยาวไป ก็จะไปปักธงชัยเนาะ ตอนนี้ผมอยู่คู่ขนานนะครับ คู่ขนานของบายพาส รถตามมาแล้ว คู่ขนานบายพาสนี่โฮมโปรนะครับไปเรื่อยๆมี2เลนนะครับเราก็อยู่เลนซ้ายเพราะเราขับช้าเนาะ สักพักหนึ่งผมก็จะแยกตัดเข้า ถนนหลักหรือสายหลักนะครับบายพาสสายหลัก เพื่อจะข้ามไปตลาดเคหะครับผม ตรงนี้ก็คงจะตัดเลยนะครับท่านครับเพราะว่าตอนนี้รถเยอะแล้วตอนนี้ผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เปิดไฟเลี้ยวแล้วพี่น้องเปิดไฟเลี้ยวแล้ว ซ้ายตรงไปเข้าโคราชครับผม ขวานะ เข้าทางหลัก ตรงไป นะถ้าชิดขวาไปก็จะไปนู่นแหละปักธงชัย ว่าไปเลย วังน้ำเขียวเนาะ ถ้าออกซ้าย ก็จะไปสระบุรีไปกรุงเทพ ขอบพระคุณทุกท่านครับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ ไม่ได้ประมาทนะครับระวัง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 รถก็ไม่มีหรอก ไปแบบชิวๆครับวันนี้เพราะว่าของผลผลิตที่ขายไม่เยอะ ตอนนี้ขึ้นสะพานแล้วครับ ขอบพระคุณครับผม 0818787089